สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย 1 วัดหลวงพ่อพระใส เป็นวัดที่มีความเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดหนองคายค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใสอันศักดิ์สิทธิ์ ใครที่มาเที่ยวหนองคายห้ามพลาดค่ะ วัดผาตากเสื้อ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ในอำเภอสังคมเราสามารถไปชมวิวมุมสูงแบบ 180 องศาได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยสุดๆห้ามพลาดค่ะ 3. น้ำตกธารทอง เป็นน้ำตกที่อุดมสมบูรณ์ และเงียบสงบ บรรยากาศร่มเย็น เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับตัวเองแบบธรรมชาติสุดๆ 4. วังบัวแดง เต็มไปด้วยดอกไม้สีแดง ชมพู บรรยากาศดี ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ รับรองว่าหายใจได้เต็มปอดแน่นอนค่ะ